สวัสดีค่ะ กิจกรรมประจำเดือนมีนาคมมีกิจกรรมอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะคะ วันที่สอง ผู้อำนวยการเข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เนื่องในวันพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่ ยี่สิบห้า สำนักวิชาการจัดกิจกรรมการสร้างนวัตกรรมการผลิตสื่อสร้างสรรค์สำหรับเด็กปฐมวัยภายใต้โครงการพัฒนาครูนักวิจัย เพื่อการจัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยใช้วิจัยเป็นฐานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในจังหวัดนราธิวาส ผู้อำนวยการมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้าสร้างสรรค์เสื้อผ้าบุรุษและเสื้อผ้าสตรีและหลักสูตรการนำเสนอโปรแกรมยอดนิยม วันที่สาม ผู้อำนวยการได้เป็นประธานในพิธีเปิดการแสดงผลงานจากทรัพยากรในชุมชนของนักศึกษาในรายวิชาการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจชุมชนในสาขาวิชาการจัดการ ณ อาคารกระจูด วันที่สี่ ผู้อำนวยการเป็นประธานในพิธีเปิดหลักสูตรการนวดแผนไทยเบื้องต้น สามสิบ ชั่วโมง โดยจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก มีนาคม ณ ศูนย์การเรียนรู้แพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก กลุ่มกองงานพิเศษลงพื้นที่สำรวจทรัพยากรในตำบลเรียง อำเภอรือเสาะ ภายใต้โครงการวิจัยเรื่องการพัฒนารูปแบบกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ตำบลเรียง วันที่ ห้า กิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมการพัฒนาทักษะการวิเคราะห์ชุมชนเพื่อประเมินทรัพยากรที่มีในชุมชนสู่การพัฒนารูปแบบกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ตามโครงการวิจัยการพัฒนารูปแบบกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในตำบลเรียง และกิจกรรมการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรดาหลา ภายใต้โครงการการจัดการห่วงโซ่อุปทานเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพืชสมุนไพรดาหลาในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ณ บ้านสุเป๊ะ ตำบลเรียง โดยกิจกรรมทั้งสองได้รับเกียรติจากนายธีระอัครมาศประธานสภาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเข้าร่วม วันที่ หก สำนักส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ จัดกิจกรรมวิพากษ์หลักสูตร ประกาศนียบัตรวิทยาลัยชุมชน การเลี้ยงโคเนื้อสำหรับเกษตรกร ณ ห้องประชุมทองอุไร วันที่ เจ็ด สำนักส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ จัดอบรมหลักสูตรบาริสต้ามืออาชีพ โดยจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า มีนาคม วันที่ แปด กลุ่มผู้วิจัยกลไกการอนุรักษ์และเพิ่มมูลค่าศิลปะการป้องกันตัวศิละด้วยการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มประเทศที่มีวัฒนธรรมมาลายูในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส โดยมีอาจารย์ดาริชะดะยี หัวหน้าโครงการวิจัยและนางสาวสุนิดาเจตมหันต์และนางสาวเยาวรีสะอีดีเป็นคณะผู้วิจัยได้จัดกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนเพื่อค้นหาแนวทางการอนุรักษ์และเพิ่มมูลค่าศิลปะการป้องกันตัวศิละ ณ ห้องประชุมปกากอง ผู้อำนวยการมอบวุฒิบัตรแก่ผู้สำเร็จหลักสูตรฝึกอบรมหลักสูตรการนวดแผนไทยเบื้องต้น สามสิบ ชั่วโมง รองผู้อำนวยการพร้อมด้วยบุคลากรสำนักวิชาการนำนักศึกษาสาขาวิชาเกษตรและการแปรรูป เข้าศึกษาดูงานการแปรรูปสัตว์น้ำ ณ บริษัทแปซิฟิกแปรรูปสัตว์น้ำจำกัด ตำบลเขาลูกช้าง จังหวัดสงขลา ซึ่งการศึกษาดูงานในครั้งนี้นักศึกษาได้เรียนรู้กระบวนการและขั้นตอนการแปรรูปสัตว์น้ำ กระบวนการติดตั้งโซลาร์เซลล์พลังงานทดแทนเพื่อใช้ในบริษัท ในการลดอัตราการใช้ไฟฟ้า ขั้นตอนและวิธีการขอเครื่องหมายตราสัญลักษณ์ต่างๆ และการนำหลัก Sustainability มาพัฒนาองค์กร วันที่ เก้า ผู้อำนวยการลงพื้นที่ หมู่หนึ่ง บ้านไอกาบู ตำบลสุกีริน เพื่อประสานงานกับชุมชนกลุ่มผู้เปราะบาง ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลาก ร่วมกันวางแผนในการส่งเสริมอาชีพ ภายใต้โครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มผู้เปราะบางและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ผู้อำนวยการมอบวุฒิบัตรแก่ผู้สำเร็จหลักสูตรบาริสต้ามืออาชีพ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจท่องเที่ยวและไม้จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพภายใต้โครงการประชาสัมพันธ์เชิงรุก Tourism and MICE Open House ณ ห้องประชุมปากากอง สาขาวิชาเกษตรและการแปรรูป นำนักศึกษาทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง เข้าร่วมกิจกรรมกับกองทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงในระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ มีนาคม ณ โรงแรมคริสตัล โดยกิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพกับทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมพื้นที่เวทีร่วมเรียนรู้แบ่งปันประสบการณ์แลกเปลี่ยนมุมมอง กิจกรรม group dynamic และ Brainstorming กิจกรรมนำเสนอผลงานการเกษตรสร้างสรรค์สู่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ซึ่งทุกกิจกรรมได้มีนักศึกษาในแต่ละสถาบันได้เข้าร่วมเพื่อสร้างความเข้าใจและสร้างสรรค์ในการทำงานร่วมกันเพื่อเตรียมพร้อมสู่การทำงานต่อไป วันที่ สิบเอ็ด ประชุมบุคลากรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสามถึงสิบห้า อาจารย์มารินีกอลาและนางสาวอาริตาเทพอรัญได้ลงพื้นที่ศึกษาข้อมูลเชิงลึกในความต้องการความจำเป็นในการพัฒนาหลักสูตรแก่กลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งประกอบด้วยบ้านเชิงเขาตำบลปะลุกาสาเมาะ บ้านลูโบดาโตะ ตำบลลูโบลือซา บ้านทอน ตำบลโคกเคียน ตามโครงการพัฒนาทักษะอาชีพบนพื้นฐานทรัพยากรท้องถิ่นสำหรับผู้สูงอายุ วันที่ สิบแปด ประชุมอนุกรรมการวิชาการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบ ผู้อำนวยการเข้าร่วมพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ ผ้าลายชบาปัตตานี และเครื่องหมายรับรองสินค้าแฟชั่นและหัตถกรรมพระราชทาน ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบ พระชนมพรรษา ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด สำนักวิทยาบริการจัดกิจกรรมอบรมการทำข้อสอบในรูปแบบออนไลน์แก่อาจารย์ประจำและอาจารย์พิเศษ เพื่อนำมาใช้ในการสอบปลายภาคการศึกษาที่ สองทับสองพัน พันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบสาม วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสจัดกิจกรรมรอมฎอนสัมพันธ์ภายใต้โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสตามวิถีมุสลิม วันที่ ยี่สิบสี่ ผู้อำนวยการเข้าร่วมกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีณสำนักสงฆ์นิคมเขมารามตำบลโคกเคียนวันที่ ยี่สิบห้า ประชุมสภาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมทองอุไร วันที่ ยี่สิบหก อาจารย์มารินีกอลาและนางสาวอาริธาเทพอรัญลงพื้นที่ศึกษาข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่ชุมชนบ้านเชิงเขาภายใต้โครงการการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการชุมชนอย่างยั่งยืนของชุมชนพหุวัฒนธรรมบ้านเชิงเขา วันที่ ยี่สิบเจ็ด สำนักส่งเสริมการศึกษาและอาชีพลงพื้นที่เพื่อเตรียมการจัดกิจกรรมอบรมพัฒนาทักษะการบรรเลงเครื่องดนตรีไทยวงเครื่องสายภายใต้โครงการส่งเสริมการทำนุศิลปวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาส ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า นักศึกษาสาขาวิชาการจัดการธุรกิจท่องเที่ยวและไม้เข้าอบรมหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวรุ่นที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบแปด ผู้อำนวยการเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ณ วัดโคกเคียน วันที่ สามสิบ สำนักวิชาการจัดสอบปลายภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกันทั้ง สาม หน่วยจัดการศึกษา ซึ่งการสอบในครั้งนี้เป็นการจัดการสอบในรูปแบบออนไลน์ วันที่ สามสิบเอ็ด ผู้อำนวยการเข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะพานพุ่มดอกไม้สดเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราช ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติสำนักวิชาการจัดกิจกรรมวัดความรู้นักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสจัดสอบพร้อมกันทั้ง สาม หน่วยจัด ประกอบด้วยหน่วยจัดการศึกษาอำเภอเมือง อำเภอรือเสาะ และอำเภอสุไหงโกลก ค่ะ นอกจากนี้วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสยังมีกิจกรรมโครงการส่งเสริมกลุ่มผู้เปราะบางและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส โดยกองงานพิเศษได้ดำเนินกิจกรรมประกอบด้วยกิจกรรมการอบรมการทำบัญชีครัวเรือนและกิจกรรมส่งเสริมอาชีพกลุ่มผู้เปราะบางและเยาวชนพื้นที่ในกลุ่มบ้านยานิง ตำบลจวบ อำเภอเจาะไอร้อง บ้านกูจิงลือปะ ตำบลเฉลิม อำเภอระแงะ บ้านโคกขี้เหล็ก ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส และได้มีกิจกรรมส่งเสริมอาชีพปลูกผักไฮโดรโปนิก และผักยกแคร่ ณ ศาลาประชาคมบ้านไอกาบู ตำบลสุขีรินค่ะ นอกจากนี้สำนักวิชาการได้จัดตั้งคลินิกวิจัย เอ็น ซี ซี Research Clinic โดยกลุ่มงานส่งเสริมการวิจัยเพื่อให้ความรู้เป็นที่ปรึกษาด้านวิจัยแก่อาจารย์และบุคลากรของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส โดยมีดรอุไรวรรณชินพงศ์รองผู้อำนวยการและอาจารย์ดาริชะดะยีหัวหน้างานวิจัยให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะ จึงขอเรียนเชิญอาจารย์ทุกท่านนะคะ อยากปรึกษางานวิจัยก็สามารถเข้ามาปรึกษากันได้นะคะค่ะนอกจากนี้วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้มีกิจกรรมเคารพธงชาติทุกวันจันทร์สำนึกคุณชาติศาสตร์กษัตริย์ โดยทุกท่านจะร่วมเคารพธงชาติร่วมกันณอาคารสำนักบริหารงานวิทยาลัยชุมชนค่ะสำหรับกิจกรรมประจำเดือนมีนาคมไม่น้อยเลยนะคะ และเรามาพบกันใหม่ในกิจกรรมประจำเดือนเมษายนนะคะ สวัสดีค่ะ